สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียนะครับ สินค้าขายดีบน ebay Amazon นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ Amazon จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ ผ่าน ebay Amazon แล้วเราก็มีหลักสูตรเราจะเน้นนะฮะใช้เครื่องมือหาสินค้าขายดี แล้วก็ keyword ที่ลูกค้าต้องการนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยคลิปนี้นะ แต่ก่อนเริ่มคลิปนิดนึงนะฮะขายของหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีกลุ่มนะฮะ เป็นกลุ่มติดตามข่าวสารของ oatonline นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาในกลุ่มนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเรียนหรือไม่เรียนกับ oatonline นะครับ รับข่าวสารคลิปใหม่ๆได้ทันที เพราะว่า Line Official Account นี่เขาเก็บเงิน เราไม่สามารถที่จะส่งให้ทุกคนได้ทุกคลิปนะครับ เพราะฉะนั้น ใน Line Official Account นี่จะได้บางคนเนี่ยจะได้คลิปนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามอยู่แล้วอยากได้ทุกคลิปผมแนะนำนะครับ แจ้งเข้ากลุ่มนะ แจ้งเข้ากลุ่มสแกน QR code นี่ได้เลยนะครับ หรือเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับ เราจะมีช่องทางติดต่อ Line Official Account ของ oatonline นะครับ สามารถพิมพ์มาได้ว่าขอเข้ากลุ่มติดต่อข่าวสาร ติดตามข่าวสารนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ เป็นกลุ่มแชร์ เริ่มต้นทำ Amazon นะครับ จากคลิปตามติดชีวิตคนทำ Amazon นะครับ ตอนนี้มี 2 ท่านแล้วนะ คุณยาย่าคุณแต่นะครับ แต่คุณยาย่าเนี่ยเริ่มส่งแล้วเริ่มขายได้แล้วในเดือนแรกเกือบ 200 เหรียญนะครับ แถมยังมีคุณศรีที่ปีที่แล้วถ้าใครติดตามเราอยู่นะครับ ในปี 2562 เนี่ยคุณศรีก็มาเป็นเหมือนตัวแทนในการทำรีวิว แต่ว่าไม่ได้ขนาดทำเป็นซีรีส์ขนาดนี้นะครับ ซึ่งคุณศรีตอนนี้ยอดขายในแต่ละเดือนคุณศรีได้ประมาณ10,000กว่าบาท แต่จะบอกว่าทำไมน้อยจัง เขามีงานประจำ3 เดือนที่ผ่านมาเขาหยุดเพิ่มของไปนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไปมีเที่ยวบ้าง แต่อย่างน้อย ขนาดทำเล่นๆยังได้10,000กว่าบาทแล้ว แล้วปีนี้คุณศรีจะตั้งใจกลับมาปั้น ให้มันได้เดือนละ 2 3 หมื่น 4 หมื่น 5 หมื่น 6 หมื่น 7 หมื่นหรือเดือนละเป็นแสน แล้วคุณศรียังไม่เคยซื้อ ไอ้10,000กว่าบาทนี่ของไทยล้วนๆนะ แต่ในกลุ่มเนี่ยเริ่มแชร์แล้วว่าการสั่งซื้อของจีนเป็นยังไง กิโลแบบถูกๆเป็นยังไง ผมว่าคุณศรีโตได้แน่ๆ เพราะอยู่ในกลุ่มที่ เพื่อนๆหลายคนเริ่มสั่งของจีนมา บอกเลยว่า ในทำ Amazon ผมบอกเลยนะที่ผมเจอนะ ของจีน 8-90% ที่เหลือของไทย เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ไอเดียสินค้าจีนที่มันถูกแล้วก็ค่าส่งมาเมืองไทยถูกๆไม่แพงมากทำแพคเกจจิ้งบอกได้เลยว่าคุณจะมีสินค้าหลากหลายนะครับ เชิญเพื่อนๆนะครับที่เรียน Amazon บวกเครื่องมือนะครับ แจ้งผมมาจะได้ลากเข้ากลุ่มนี้นะครับ อยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคน คุณจะเห็นคุณจะมีแรงบันดาลใจ คุณจะตั้งใจทำงาน และคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วย ผมอยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้ทุกๆคนได้คืนทุนค่าเรียนจากผม แล้วก็สร้างรายได้เดือนเป็นหมื่นเดือนเป็นแสนนะครับ แจ้งเข้ากลุ่มได้นะครับ โอเคมา เข้าหาสินค้ากันเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นขวดโหลนะฮะ ไม่เซ็นไม่อะไรเลยนะครับ โชว์กันเห็นๆนะฮะ ขวดโหลนี้ ranking นะครับ จะแกว่งหน่อยนะฮะ โอ้เฮ้ยสูงเหมือนกันเว้ย แต่ช่วงนี้อ่ะช่วงนี้หน่อยเข้ามาดูตัวนี้นะครับ ranking เนี่ยจะอยู่ประมาณ 600 ในช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ จากเครื่องมือเนี่ยผมเจอที่ 117 ทำไม rank ไม่เท่ากัน เพราะเครื่องมือเนี่ยเขาไม่ได้รับ real time มาจาก Amazon ข้อมูลมันจะมีความคลาดเคลื่อน แต่ถ้า rank เนี่ยยังไงถ้ามันต่ำกว่า 2-3 หมื่นหรือไม่เกิน 40,000 ถือว่าขายดีมากๆครับ ธุรกิจนี้นะ ขายอยู่ประมาณ 10 เหรียญกว่าๆเดือนวันหนึ่งอะตกวันหนึ่งเลยนะ นี่คือ day sale นะ monthly sale คือ 4,500 ตกประมาณคาดการวันหนึ่งได้ถึง 150 ชิ้น หรือวันละ 100 ชิ้นก็โคตร perfect แล้ว ยอดขาย 48,000 ตกประมาณล้าน3ล้าน4นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ เรามาดูต้นทุนหน่อยนะครับ สินค้าตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นขวดโหลนะครับ มันจะมีค่า FBA Fulfillment Fee เนี่ยประมาณ 3.31 ไอ้นี่คือ rate ใหม่นะฮะ อัปเดตนะ ที่ผมเปิดเพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่จะเป็นค่าธรรมเนียมใหม่นะครับ ตัวเก่าอ่ะมันคือเท่านั้นแหละนะจำไม่ได้ละตัวเก่านะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ย rate มันจะอยู่ที่เท่านี้นะครับ 3.31 นะครับ ซึ่งอันนี้คือตัวเก่า 3.19 แต่จะบอกว่ามันแค่ 4 บาทอย่าไปซีเรียส referral fee คือ 15% นะครับ ในหมวดนี้นะ ถ้าตั้งขาย 10.6 คุณต้องเสียเงิน 10 1.59 นี่คือ 15%ไปกดเครื่องคิดเลขได้เลย อ้าว กดให้ดูเลยก็ได้ อ่ะ 10.6 คูณ.15 เท่ากับ 1.59 เป๊ะ เพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมที่ต้องเสียให้ Amazon ตกประมาณ 4.9 มันเหลือถึงท้องเราประมาณ 5.7 แล้วกัน ต้องเอาให้อยู่นะ แต่ขวดโหลจริงๆเขาไม่กี่บาทเองนะ ไอ้ที่ออกมาที่นี่คือน่าสนใจแล้วขวดโหลไม่ต้องใหญ่ก็ได้ ในกล่องหนึ่งที่ส่งไป Amazon FBA เนี่ยผมว่าได้หลายขวดอยู่ แล้วก็ราคาเราอาจจะเพิ่มขึ้นเหรียญ2เหรียญมีกำไรอยู่ครับ ชิ้นนี้ผมไม่หาจีนไม่หา 1688 ให้นะ ขวดโหลเต็มเมืองไทยเลยเพื่อนๆ นะ โอเค คลิปต่อไป ไอ้ไม่ใช่คลิปภาพนะฮะ keyword ธุรกิจนี้นะ keyword ประมาณ 4,700 เยอะโคตรๆทุกคนถามหมดสินค้าอะไรขายดี แต่คุณเปิดหน้าร้านให้ชีวิตจริงเนี่ย มีคนเดินผ่านหน้าร้านคุณ 40-50 คน ผมคิดว่าคุณคิด keyword เองได้ กับทำเลที่มีคนเดินผ่านประมาณ 3,000-4,000 คน คุณอยากอยู่ทำเลไหน ถามว่าวันนี้คุณรู้ไหมว่าฝรั่งที่เขามา search สินค้าแนวนี้เขาใช้ keyword อะไรบ้าง ถามว่าถ้าเกิดคุณศึกษาเอง คุณคิดเอง คุณจะได้กี่ keyword ถึง100 keyword ไหม Jungle Scout มีเครื่องมือ Keyword Scout ที่จะแฉ keyword ที่มากขึ้น มันเหมือนคุณได้ทำเลอยู่ในห้างเซ็นทรัล นี่คือโอกาสที่มันจะทำให้คุณขายได้ขายดีขายเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวยังไงผมก็เชียร์เครื่องมือทำ keyword นะ แล้วก็ใน keyword ที่คนหาเยอะสุดเนี่ย peak มากเลยนะฮะ ในช่วงผ่านมาเนี่ยก้าวกระโดดนะครับ คนหา 7,900 นะครับ โอเค ต่อไปอีกส่วนหนึ่งไอ้นี้ไปดูคลิปกันเลย ไอ้นี้เปิดไม่ได้คลิปเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน โอเค ใช่ตัวนี้ไหมอ๋อตัวนี้ โอเค เรามาดูที่ Jungle Scout Extension นะครับผม ตัวนี้ก็คือจะแฉ rank เลย ดูนิดนึงนะ เทียบ rank หน่อย 833 ขายได้วันละ 340 rank 30,000 ขายได้วันละ 21 สิ่งที่ผมพูดเสมอเลยนะ rank ยิ่งน้อยยิ่งขายดีนะครับ แล้วมาดูเลยไอ้นี้ถ้าใช้เครื่องมือไม่ต้องดู rank และดู day sale เลย ดู month sale เลย ดูยอดขายนะครับ ธุรกิจนี้ขายออกดีมาก ขายได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในความต้องการของตลาด หลังจากดูยอดขายแล้วไปดูกราฟนะครับ ดูกันสดๆนะครับ เมื่อกี้ปิดไปนานนะฮะ โอเค 4 ปีที่แล้วคนหาประมาณ 30,000 นะครับแล้วดูนะ มันมีตกหน่อยแล้วขึ้นมา 30,000 กว่า มีตกหน่อย 20,000 นี่เริ่ม 36,000 ละ ขึ้นมาเกิน 35,000 ละ 39,000 แล้วก็ล่าสุดนะครับ คนหาถึง 46,000 แปลว่าธุรกิจนี้ค่อยๆโต แต่ผมจะบอกว่า keyword ที่ผมเลือกมาตัวนี้ไม่ใช่ keyword top นะ แต่ว่ามันเป็น keyword ที่ใกล้เคียงกับสินค้าตัวนี้จริงๆ ในสินค้าประเภทนี้มันมีหลายแบบมาก แต่ตัวนี้ผมเอามา ซึ่งจริงๆมันมี keyword ที่ดีกว่านี้ แต่ว่าสินค้าที่มันใกล้เคียงกันและคนหาเป็นแสน ยังไงกราฟมันก็ยังโตขึ้น ธุรกิจมันยังโตขึ้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะ ranking เอ่ยหรือกราฟความต้องการเอกยอดขายเอ่ยกราฟเอ่ยมันโตขึ้นตลอดนะฮะ เพราะฉะนั้นเชียร์ครับธุรกิจตัวนี้นะ ต่อไป ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ แจ้งมาได้นะฮะ ขอ เฉลยมาได้ที่ keyword EP 153 โค้ด153454 แจ้งลิงก์สินค้าให้แล้วก็ keyword ที่ผมคัดมาให้นะครับ ลองเอาไปวิเคราะห์หรือว่าคุณจะเปลี่ยนแบบไปดู keyword ที่คนหา search เยอะสุดก็ได้นะ ลองไป search แล้วก็ลองเทียบราคาต้นทุนที่เราหามาในเมืองไทย ตัวนี้หาในเมืองไทยได้นะ ไม่ต้องดันด้นไปหาจีนอะไรนะครับ ตัวนี้น่าสนใจพอสมควรเหมือนกันนะครับ โอเค oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon เราใช้เครื่องมือ Jungle Scout ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเองปีละประมาณ 26,000 นะครับ วันนี้โปรโมชั่นนะครับ เรียนกับ oatonline Amazon จับมือทำ 6,000 บวกแชร์เครื่องมือ ไม่ได้มี Jungle ด้วย มี Merchant Word มี Keyword Planner คอยมาวิเคราะห์ตลาด ว่าสินค้าน่าทำไม่น่าทำ ต่อไปอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าคุณลงเครื่องมือ 1 ปีวันนี้นะ เพิ่มแชร์เครื่องมือ 3 ปี เบ็ดเสร็จคุณจะได้ราคา 1 ปีเนี่ย แต่ได้ 4 ปีสุดคุ้มนะฮะ แค่ Jungle ตัวเดียวปีละ 26,000 มันก็ถูกกว่าแล้ว แถมยังแถมเครื่องมือให้อีก 3 ปี แล้วก็วันนี้วันสุดท้ายนะครับ 17 กรกฎาคม แถมหลักสูตร ebay จับมือทำให้ด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่ oatonline.com นะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้ แล้วก็พิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่ไลน์กดบวกพิมพ์ at ตามด้วย oatonline @oatonline โทรก็ได้ที่เบอร์ 0815511616 ครับ เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวัน แชร์สินค้าไอเดีย ebay Amazon ตามติดชีวิตคนทำ Amazon โอ๊ตออนไลน์ทอล์กคุยนานาสาระ เกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้าง อย่างวันนี้ทำรีวิว 7-Eleven ส่งถึงบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเป็นกำลังใจให้เราก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ ผมดูทุกวันนะฮะ แล้ววันก็หลายๆครั้งด้วย อย่างเมื่อวานมีเพื่อนเพิ่มมาประมาณ 4-5 คนนะครับ อย่างวันนี้นะครับ เนี่ยใน Manager ของ YouTube นะฮะ เมื่อเช้า 12,253 นี่มันคือเมื่อเช้านะ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่น่าจะเพิ่ม <laughs> แต่กดแค่ไม่ดูเลยเนี่ย 12,253 นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณคนเพื่อนๆที่ติดตามเราเป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็เข้ามาดูคลิปเนี่ย 2 วันประมาณ 600 การดูนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากที่ติดตามช่อง YouTube ของเรา แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ แล้วก็โซเชียลอื่นเรามี Facebook Fanpage โอ๊ตออนไลน์เรามี Twitter โอ๊ตออนไลน์เรามี Instagram TV โอ๊ตออนไลน์ถ้าเพื่อนๆเล่นโซเชียลไหนแล้วเจอเรายังไงก็ฝาก Follow ฝากกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ